ไหว เดอะไนท์แมร์
ไนท์แมร์ตัวอะไรวะ
เอ่อฝันร้าย
Freddy Krueger ไง
Freddy เหรอ
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นน่ะเหรอไอ้
Freddy Freddy Freddy
นิ้วเขมือบอ่ะ
โดนแน่โดนแน่มันมีนาฬิกาไม่ต้องไม่ต้องให้คนปลุกก็ได้มีนะ
กูอยาก กูโรงเรียนอนุบาล
โรงเรียนอนุบาลแบทแฮม
โอ้โหแล้วก็เป็น map ของ
กูเกิดใต้ดิน
Freddy
ทำไมคนอื่นนอนเร็ววันจัง
Freddy เอา perk อะไรมามึงปั่นเครื่องระเบิดไงเพื่อน
อ๋อเออว่ะ
Freddy เอา perk อะไรมา
อ๋อกูมีวิธีตื่น
หลอกไม้หรือ กับดัก
หลับแล้ว
ออกมาอีกขอบ
เฮ้ย กล้อง
อืม
เปิดกล่องเจอกุญแจแดง
อะไร เออกุญแจแดงก็เจอ ท่อหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ต้องรีบปั่นเครื่องแล้วก็จะได้หาท่อกันกัน
อ้าว อ้าวกดไม่ได้
ปั่นจะเสร็จละ
กดอะไรนะคะฉัน
มีกุญแจแดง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  รีบปั่นเครื่องแล้วก็ต้องตายหนึ่งคน <laughs> ท่อจะเกิด
แค่นี้มันทำงาน
Freddy อยู่บ้านใหญ่ แต่ว่าไม่รู้นางอยู่ไหน
ทำไมมันเล็งพี่ก้องอย่างเดียวแต่พี่ก้องมันไม่เจอ
นี่อยู่นี่เดินวนไปวนมาอยู่นี่
ทำไมทุกคนตื่นกันแล้วอ่ะ
เดินเป็นผีเลย Freddy อ่ะเนี่ย
โฟกทำไมโฟกกับตันตื่นอ่ะ
กูเจอกูเจอนี่ไงเจอฝันอะ
เจอไอ้กล่อง
นาฬิกากล่องนาฬิกา
นาฬิกาเหรอ ถ้าเราอยู่ในความฝันเราเห็นไฟสีแดงป่าวะ
เห็น
โอ้ยังเห็นอยู่สินะนึกว่าจะไม่เห็นไฟแดง
น่าจะไปละ
เฮ้ย
เจอกู Freddy เจอกู Freddy เจอกู
ยังไม่มีใครล้มเลยปั่นได้สองเครื่องแล้วทำอะไรกัน
โอ้ย
เมื่อกี้เดินไปเดินมา
เสมอ สิว่าไอเวน
Freddy Krueger ปั่นเสร็จอีกเครื่องหนึ่งกำลังตามไปอีกเครื่องหนึ่ง
นี่มึงหนึ่งที
อย่าลงมาใต้ดินอย่าลงมาใต้ดิน
กำลังตามไป เสร็จแล้วเครื่องหนึ่งเฮ้ยอย่างไวอ่ะ
พาไปตรงนั้นนี่
เอ้ยอย่างไวอ่ะอะไรอ่ะ Freddy ตกใจแล้วบ้างเนี่ย
เป็นงงอะนะ เฮ้ยเจอกุญแจแฟรงค์ได้กุญแจม่วงมา
กูได้กุญแจแดงกุญแจกูแดงกว่าโฟกมานี่โฟกกูจำได้กูมีเครื่องหนึ่งมีเครื่องหนึ่งบ้านนู้นนู่นนู่นนู่นเครื่องหนึ่งบ้านนู้น
สั่น ไว้
นู่นนู่นนู่นบ้านนู้นบ้านนู้น
ไอ้ออสปินเข้าไป
โฟกมึงปิดไมค์เหรอ
เป็นไปได้ อยู่ไหนอยู่ตรงไหนกันครับทุก
กูอยู่บ้าน บ้านรถแดง
อ้าว ไอสัตว์กูปิดไมค์ตั้งนาน โถ
เร็วโฟกมา
ทุกคนคุณตันเปไม้
กูอยู่กูอยู่กูเผื่อ
ไม่เป็นไรเหลือเครื่องเดียว เหลือแค่เครื่องเดียวให้เขาไปไปเถอะ
ล้มนะ เฮ้ย เฮ้ย เกมนี้ไวเว้ย เกมไว เกมไว
Freddy ตกใจแล้วมั้งเชี่ยนี่มันอะไรเนี่ยมึงเรียนวิศวกรรมไฟฟ้ามาเหรอ
เฮ้ยจะหลุดแล้ว
ไม่เกมคงแบบ
หลุดหลุดหลุด
ตื้อตื้อเอ้ย
เฮ้ยลูก
หลุดเว้ย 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 เอาไว้ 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 เอาไว้
ที่เล่นเป็นปะเนี่ย
เฮ้ย Freddy เล่นเป็นปะครับ
มันอยู่ไหนอะ
เล่นเป็นปะครับ
ไอ้กล้วย
ไปไปไปเดี๋ยวบอกให้
เฮ้ยเสร็จจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับผมหลุด
ดีดีดี
เฮ้ย
เปิด
ไอ้เหี้ย
แล้ว
กล้อง
เนาะ
ลุงนี้กูเอาเจงมาดีกว่า
โอ้ โหไม่ทันแล้ว
โอ้พี่เล่นกันบ่อยมาก
โฟไปเปิดอีกบานดิโฟไปเปิดอีกบาน
ไป
บานยืนอยู่ไหนอะเฮ้ยไอ้เหี้ยมันวิ่งกันมาแล้วมันวิ่งลงดีกันทีเดียวเลยมันมาแล้วมันมาแล้วมัน
เอาเหี้ย
มึงทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกันน่ะ
เอ้ยเหี้ย
โอ้
แล้วมึงไปเปิดประตูแล้วมึงไปเปิดประตูทำไมมึงจะล้ม
ไม่เป็นไรต้องงงกูไม่ต้องงง
มึงจะล้มมึงไปเปิดประตูไป ตันมีคานเร็ว
อะไร
งั้นกูไปเปิดประตูอีกประตูนะ
ไป
ตามใครอะตามใครอะ
กูคานอยู่คานอยู่
เฮ้ย
ประตูประตูเลย
เปิดประตูไปเปิดประตูไปเดี๋ยวกูเปิดเปิดอีกบาน
Freddy เล่นเป็นอ่ะ
ไหนไอสัตว์เนี่ยตอนแรกบอกเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยเป็นนะนี่หว่า
ห้า
ห้าเครื่องปุ๊บมึงเล่นเป็นเลยเหรอ
กูอยู่ประตูประตูแล้ว
มึงไปช่วยตันมึงไปช่วยตัน
กูวิ่งกลาง
ไปช่วยตันไปช่วยตัน
กูไอ้กล้องอะอยู่ไหน
กูเปิดประตูประตูอยู่
กูอยู่ตรงโรงเรียน มันวิ่งอยู่กับกูเนี่ยมันกลับไปแล้ว
มึงมีหน้าที่ไปช่วยตันมึงจะรู้ทำไมว่าไอ้กล้องอยู่ไหน
กูอยากกูอยากมาก
โอ้ยมันวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปเขาวิ่งกลับไป
เนาะ
ไอ้เหี้ยเอากูแยะ
พี่พี่มันจะไปหาพี่แล้ว
พี่ไหนวะ
ประตูเก้าเก้าประตูเก้าเก้า
ดูก่อนดูก่อน ดูก่อน step นี้เอาไง
ตันอยู่ไหนตันอุ้มเหรอตันโดน
ไม่ให้ ฉันไม่ให้
อยู่อุ้ม
อุ้มเหรอ
อุ้มอุ้มอยู่
อยู่
บล็อกอยู่
มันแขวนไม่ได้แขวนไม่ได้
ได้ได้
จะหลุดละ
แล้ว
หลุดหลุด
วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมาทางนี้ตันทางนี้
วิ่งไปทางนี้วิ่งทางนี้แล้ว
แล้ว
นี่มานี่
มึงไป
ไปบล็อกไปบล็อกตันให้หน่อยตันไม่น่ารอด
เอาอยู่ไหนอะ
เอาตันไม่ทันแล้ว
ตันให้หน่อย นี่
เกลืออะไรเงี้ย
แฟแฟงประตูไหน
ประตูนู้นโฟมึงไปเปิดอีกประตูหนึ่งรอเลยกูจะช่วยตัน
มันตามใครมันตามใคร
มึงไม่ไปประตู มันไม่ได้ตามมึงมึงไปประตู
ตามกูนี่
มัน
ไปเปิดประตู
เฮ้ยกูเจอหลุม
โอ้ยประตูอยู่ไหน
จะหลุมเอาหลุมเลยปะล่ะกุญแจมีนี่
ไอ้กล้องประตูไหน
ประตูอีกประตูประตูแรกที่เราเปิดกันน่ะ
โอ้ประตูแรกสุดนู่นเลยนะ
บล็อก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 
เปิดหมดทุกประตูแล้ว
เปิดประตูเลยนะ
มันอยู่ไหนอะ
เอาของเป็นละ
เปิดประตูเลยนะ
เปิดเลยเอ้ยไอสัตว์อย่าเพิ่งเปิดดิ
เอ้า
เออไม่
ไม่ทัน
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เป็นไรเดี๋ยว มึงมึงเดี๋ยวกูไปช่วยเอง กูจะล้มแล้วเพื่อน
เห็นที่กูแขวนไหมล่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไปช่วยไปช่วยกล้องลงมาช่วยกล้องลงมา
ไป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 เอ้ยอะไรจะติด
ประตูนู้นประตูนู้นประตูนู้นมีมีทุกประตูอ่ะมีทุกประตูตอนเนี้ยเปิดได้ทุกประตูอ่ะเออไปโฟหนี
หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่
บล็อกให้กูด้วยบล็อกให้กูด้วยบล็อกให้กูด้วย
เรียบร้อย
ไอสัตว์ไม่บอกกูก่อนอ่ะแล้วเมื่อกี้กูได้ Borrowed Time
ตันออกเลยตันออกเลย
ได้ Borrowed Time เฉยออกเลยออก
ไม่เป็นไรกูมี Dead Hard
เอาละ
กูไม่มี Dead Hard
Die Hard ไปทีหนึ่ง
เอาละครับเรามาดูกัน
ไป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 
ว่า
easy จัดนี้
easy
ไม่ได้เขาเล่นไม่
ห้า
เฮ้ย
เป็นไง
ห้าเครื่องในเวลาอันสั้น
สั้นเลยแหละ เฮ้ยฆาตกรฮัลโหล
อุตส่าห์ได้กุญแจแดงมาเนี่ย
ฮะ มึงจะกลับไปหามันไหม
กุญแจแดงอะครับ ไว้มาแล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับ
<laughs>
คือวิ่งเข้าไปในหลุมแล้วก็ กดกุญแจเปิดออกเลย
เมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงออกหลุมเลยเหรอ
ใช่
เออเหี้ยกล้องมันลงหลุมพึบไปเลยอ่ะงงเลย
มันแล้วแต่ว่า
โอ้โห
โอ้โ
ไอ้
ด่านนี้
หาแถบได้แล้วเกิดสี่เลย
ห อ้าว เอาละครับเอาไงดีครับนั่นนั่นฆาตกรมาแล้ว
เฮ้ยอยู่เป็นเพื่อนกูก่อน เอาทิ้งกูหมดเลย
แล้วทำไมต้องไปมุมกันแต่คน
อยู่หัวใจไกลมาก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขามาแล้วครับเขามาแล้วครับเขาขึ้นมาหาถึงที่แล้วครับ
เอาแล้วหมดเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน
นั่นใช่เหรอ
เอ๊ะใช่เหรอไม่ใช่นี่หว่า
อยู่ อยู่นี่ก็สี่คนเลย
อ้าวเดี๋ยวอย่าบอกนะ
แล้วใคร
ก็ ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
จกตาใครเป็นคนจกตาคิดว่าไอ้แฟงเป็นฆาตกร
เดี๋ยวแล้วมึงไม่ซ่อมกันเหรอมึงเล่นเกมซ่อนแอบกันเหรอ
เออกูว่าเล่นเกมซ่อนแอบกันแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้
ไม่ได้เรื่องขับกันเหรอ
ตานดูลาดเราให้ด้วย
ได้เลย
อ้าวกูอยู่กับมึงไม่ใช่เหรอ
ไม่นี่กูแต่ว่า
อ้าวเหรอ
ใช่ แยกชุดหน่อยดิ
กูกู
กลัวหัวโล้นๆหน่อย
อ๋อขอโทษครับผมผิดเอ้ยไอ้เหี้ยกูวิ่งข้ามแถบมาได้ไงเนี่ย
ใช่ เขาไม่มีหัวล้าน
อื่นไปแล้วนะ
ปลดแถบนี้ปลดแถบเลย
เห็นแล้วดูเพื่อนนี้อยู่
มาแล้วตัน
เห็นแล้วข้างล่างข้างล่าง
อยู่ไหนอ่ะ
ไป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 ทางนู้นแล้วอ่ะ
อยู่ข้างล่างเราแฟง
กูจะรู้ไม่ได้ว่าข้างล่าง
ไปแล้ว
เอ้ยแมวทำงานกล้อง
ไปละ
นั่นเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาทางนี้
เครื่องกูเสร็จแล้วเครื่องเสร็จแล้ว
เขาเดินมาทางนี้
ข้างล่างมีแถบปะเนี่ย
เขาเล่นกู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 
มีมีมี
ไปตันไปซ่อม
เปไม้หนึ่งครับ
เจอได้ครับ
รีบเปย์ดิถ้ายังไม่โดนตีอย่าเพิ่งรีบเปย์
กูกะว่าจะ
ยิ่งมองพื้นดีๆนะตันระวังเหยียบ
เฮ้ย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 ไวไปไวไปไวไปเฮ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบโดน
โอ้โหแถบอยู่หลังตูดมันเลยเหรอ
ไม่ทำลายทิ้งน่าทำลายแถบละฆาตกรออกเซิร์ฟรีเซ็ตมา
หลุดแล้วนะแถบหลุดแล้วแถบหลุดจากกูแล้ว
ขับไปไหนอ่ะ
ไม่รู้กูหลุด
เขามาแล้วเนี่ยไอ้กล้องปั่นระเบิด
อยู่ข้างล่างข้างล่างอะมีเครื่องปั่นไฟแน่นอนเว้ย
กล้องล่อไปกูจะปั่นเครื่อง
อยู่ชั้นสองเล่ามาชั้นสอง
อุ้ย
เฮ้ยขึ้นมาทำไมโถ่
แล้วไม่บอกอ่ะ
มีรูลงมีรูลงมีรูลง
ลงไปสัตว์
ตันไม่บอกอ่ะว่าอยู่ชั้นสองอ่ะ
อุ้ย
ด่ากู
สองเครื่องแล้วสองเครื่องแล้วสอง
สวยครับ
แล้ว
สัตว์เอ้ยเอาไว้ก่อน
สองเครื่องคือกูปั่นคนเดียวเลยไม่เห็นมีใครปั่นเลย
ทางตาล
กำลังวิ่งไปปั่น
เอีย ตาลเอีย
มันมัน
ล้มไหนเนี่ย
งั้นกูขึ้นไปปั่นชั้นสองนะ
ไปเลยไปเลย มันวิ่งมาทางไหนตัน
มาไปหาใครไม่รู้ปั่นเครื่องปั่นไฟอยู่อ่ะ
ไม่ใช่กูละ
ไม่ใช่กูแล้ว
ผมไปช่วย
ไม่ใช่กูกูก็วิ่งอยู่
คนฮิวอ่ะไม่ไปหาคนฮิวอะ
กูก็วิ่งอยู่
มันวิ่งไปหาคนฮิวอ่ะ
ปั่นไฟหรือฮิวตัวเอง เฝ้าเหรอ
เฝ้า
โบโลไทม์
โอ้โห ชัดเจนมากบอลไทม์ไอ้กล้องใช่ไหมงั้นมึงเข้าเลย
ไม่กูไม่มีโบโลไทม์
อ๋อ
มีบอลแล้วดาบสีเหลือง
ใครมีบอลไทม์
ไม่เป็นไรกูมี
มึงไปช่วยได้ไหม
กูอยู่ข้างบนในตันเนี่ย
何？お前はもう死んでいる。
เอามันไม่เฝ้าแล้วนี่
เอ้ยอยู่กับกูอยู่กับกูไอ้สัตว์
มันไปแล้วมันไปแล้วกล้องช่วยได้
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
ตันมีแถบเป้ามี
เอ้ยมันกลับไปมันกลับไปเขากลับไปเขากลับเอาเขามาหากูแล้ว
มี
อะไรของเขาวะเนี่ย
ไม่ใช่ตัน
อะไรของเขาวะเนี่ย เอาเอาเอาเล่นได้ทั้งวันนะครับเล่นได้ทั้งวันนะครับ
ฮิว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 
อุ้ยไอสัตว์โดนละหนึ่ง โดนละหนึ่ง
วัน
จะหมดเหลือครึ่งวันแล้วเหรอพอ
โอ้เหลือครึ่งวันแล้วไอ้เหี้ยโอ้ ไวแท้
ได้ได้ทั้งวันได้ทั้งวันเหลือครึ่งวันแล้วไอ้เหี้ย
อย่า มานะถ้าว่าที่นี่ โฟกอยู่ไหน
โอ้โหกู ฆาตกรหลุดจากกู
โกโก้
ฮิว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 
ฆาตกรหลุดแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ครับ สามเครื่องนี่กูปั่นคนเดียวเลยนะ
สองเครื่องไอ้สัตว์ไม่ใช่สาม
อะไรเดี๋ยวผมผมก็ช่วยคุณ
ก็เนี่ยเครื่องที่สามที่เสร็จแล้วเนี่ย
เอาเหรอเออจริงด้วยน่ะมึงออกมาน่ะ
แทง
เฮ้ย
กูกำลังจะวิ่งไปเลย
ตกใจหมดเลย
อาจจะเอ๋อ้าว
อาโค
เสร็จ
ไม่ให้กูฮิวเลยโห
ไปไปไปมีเครื่องไหนอีกบ้างวะ
มีโทเทมอ่ะ
กูไปถอนโทเทมก่อน
ดีนะยังไม่ล้มสักตะ แท็บ
กล้อง ไม่มีไม่มีใครโดนไล่เลยเหรอ
ไม่อยู่กับกูนี่
เฮ้ยกดแท็บแป๊บกดแท็บแป๊บไอ้ก้อนมาทางกดแท็บด้วย
อยู่กับกู
โอ้โห งานงอกแล้วครับงาน
โดนไล่อีกแล้ว
งานงอกแล้วครับโอ้ย
ไล่วะ
โอ้ย
ก็มา
โอ้ย
เดี๋ยวโฟกไปอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกโหอยู่หน้ากูเลย
โอ้ยมาทางนี้
โฟกโฟกโฟกสลับกับกู
โอ้ยอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาแล้วพี่ เอ้าลงไม่ได้เหรอ
เทมกูไป
โอ้ยลงลงลงเมื่อใครมาเนี่ย
ไปไปไป
เทรดนะเทรดนะ
มันจะตามมาหรือเปล่ามันไม่ตามวะ
อย่างเนี้ยทางข้อมูลอ่ะมันไม่มี
ดูแล้ว
หลุดแล้วครับ
เฮ้ย
เอ้าไม่ตาม
กูปั่นเครื่องที่สี่แล้วนะไม่มีใครปั่นเลยเหรอ
ไอ้กล้อง มึงเดินตรงมาเดินตรงมาเดินตรงมา
อยู่ตาม
อ้าวไอ้กล้องไปไหนอะ
กูรู้สึกได้มันอยู่ข้างล่างกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเขาอยู่ใกล้มาก เขาเล่นใครอะ
เขาเล่นในกล้องอยู่เนี่ยแล้วไอ้กล้องก็มาเล่นอยู่หลังกูเนี่ย
อยู่กูนี่
<laughs>
ถ้าเขาไม่ทุบไม้เลยว่ะไม่ทุบไม้งี้เล่นยาวเลยนะเนี่ย
กล่องเกินสภาพมาก
เฮ้ยไอ้กล้องมาห้องนี้ทำไมโอ้โหโอ้โหทางตันเต็มเลยจ้า ทาง
ทุบไม้งี้เล่นยาวนะ
ทางตันนะครับเนี่ยอ้าวเอ้ยกูลง
สตาร์ฆาตกรสูงสุดละ
ไอ้เคียกูว่าไอ้แฟงแม่งปั่นอย่างเดียวไอ้ใครติดแท้
เหี้ย
ตัน ไอ้ตัน
โอ้ ไอ้ตาลไม่มองผือหน้ากูโอ้โห
ไอ้ตัน
จะแขวนแล้วจะแขวนแล้วจะแขวนแล้ว
กูเตือนแล้ว
แต่แรกเลยยังไม่ถอด
แขวนแล้ว
ไอ้ตันมา
อ่ะ
เขามาแน่เขามาแน่เขามาแน่
หาที่วางแท็บอยู่ วางไว้วางไว้ข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาวาง
แล้วละ
วางไว้ตรงไหน วางแล้ววางแล้ว
กล้องอยู่ไหน
เขาวางอยู่ข้างหน้ากูเลย มันจะอยู่ใกล้ๆหินน่ะ
แล้ว ทุก
ไปแล้วไปแล้วไปทางไปอย่าวิ่งไปทางนั้นฆาตกรไปฝั่งนั้น
กูอยู่ตรงเนี้ย
การกับไอ้โฟกอะ
กูอยู่นี่กล้องแถบอยู่ไหน
ระวังระวังมันวางแถบสองที่เลย
กล้องกูอยู่นี่
ไหน
何？
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกกูเลยโอ้โห ใครบอกว่าไม่ไม่ให้วิ่งไปทางนั้นวะสัตว์ เอา
โอ้ยเอ้ย
โดนอีกแล้ว
ไอ้ตาโดกู
เอารถไทม์ เฮ้ยอย่ามึงวิ่งวิ่งบล็อกกูทำไม
เดี๋ยวไปช่วย
ไอ้ตัน
ฮิวแต่ปะ
มาฮิวก่อนฮิวก่อน
โดนแบกไอ้ตันโดนแบกไอ้ตันโดนแบก แขวนตรงไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรช่วยได้
เอามึงล้มสองเลยเหรอ
ล้มสองไอ้ตันแม่ง
อันเหยียบแถบ
ต้องไปช่วยไอ้โฟก่อนดิถ้างั้นน่ะ
มันต้องห่วงต้องห่วงกูกับนี้น่ารักคนไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้มันมันมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
ไม่ทันวะ
เฮ้ยจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว ถ้ามันเอ้ยมันเดินไปมันมันเดินมาแล้วไอ้แฟกวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เล่นใครอ่ะ
กูบล็อกโอ้ยไอ้เหี้ยโดนแถบเฉยเลย
แม่งเอ้ย
เอา
เอาไอ้ตัน
เวน
ทำไร
ไอ้ตันทำอะไร
ค้างไอ้เหี้ย อะไรวะ
ตันทำอะไรอ่ะ
กูกดทำไมยิงแกล้งแม่งแม่งเด้งเลยอ่ะ
มันวางแถบไปวะ
แป้งมันอยู่ไหน
มันไม่วางแถบมันมันอยู่มันวางแถบหน้ากูมันวางแถบที่เดิมกล้อง
มันไปยัง
วางแถบสองอันที่เดิมเลย
ไปยัง
ยังยังอยู่
โอ้กูเห็น
อ้าวแล้วมันเหยียบแถบตัวเอง
เหี้ย
ไอ้ควาย ไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
กูเดินเข้าไปนะ
ไม่ไม่ไม่มึงไปหาที่ปั่นไฟเลยโฟก
ได้ได้ได้ มันไปทางอื่นมันไปทางอื่นช่วยได้
เดี๋ยวดูแท็บ
กล้องปลดแถบ
โฟกปลด
ปลดอยู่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  เรียบร้อย
โฟกไปวิ่ง
หนีขึ้นมาฮิวชั้นสองดีกว่า
วิ่ง วิ่งไป
วิ่งอยู่โอ้ยกูวิ่งเลย
มาฮิวชั้นสองมาฮิวมาฮิวชั้นสองมาฮิวชั้น
มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้แฟงไม่ได้ไม่ได้มึงเดี๋ยวมึงโดนหนักกว่าเดิม
เออได้ได้เดี๋ยวทำไม
ล็อกให้มึงละ
ปิงขึ้นนี่เหี้ย ปิงขึ้น กล้องอยู่ไหน
โอ้ยมาทาง
อยู่กับฆาตกร
นาทางนี้ทำไมวะเนี่ย
ไอ้โฟอยู่ไหน
กูอยู่
ไอ้กูเจอเครื่องสุดท้ายแล้ว
อยู่ไหนอะ
อยู่ในห้อง บอกไงดีวะ
บอกมาบอกมา
อยู่ทางลงอ่ะทางลงชั้นสองอ่ะ
ทางลงชั้นสองอ๋ออ๋ออ๋อพอพอไปพอไปเป็นอยู่ มั้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทาง
โยกูโยกู
ระวังเหยียบแถบ
กูยื้อสุดแล้วมึงไม่ไปกันเหรอ
เฮ้ยกูเจอรูกูเจอกูเจอ
กูปั่นแล้วกูปั่นแล้วกูสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
กู กูเจอกูเจอนี่แล้วอะไรอ่ะ
จะท่อเหรอ
เออเจอท่อ ทางขึ้นชั้นสองเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เอออยู่ชั้นสองอ๋ออยู่ทางขึ้น
อยู่ทางขึ้นแล้วอยู่ทางซ้ายอ่ะ
กล้องมาแถวนี้เหรอ
นี่กูอยู่กูอยู่ตรงนี้นี่
เฮ้ยชั้นบนมันมีทางลงพิเศษอยู่ไหนวะ
ไอ้โฟกมึงลงบันไดมาแล้วมึงก็เลี้ยวขวามาเจอกูเลย
เจอ ลงบันไดเลี้ยวขวาใช่ปะ
อืมจะลง
เฮ้ยลงบันไดเลี้ยวขวาพ่อมึงอะเต็มหน้ากูเลยไอ้เฟงโอ้โห กูยิ่งเจ็บๆอยู่ยังจะให้กูไปหา
เดี๋ยวทำไมอยู่ตรงนี้ ทำไมอยู่ตรงนี้ปั่นเสร็จแล้วผมมีอะดรีนาลีนใช่ไหม
ไม่มีเอ้ยมี
เสร็จแล้วโอเคหายเจ็บสองคน
เปิดประตูนะ
เดี๋ยวไปเปิดประตูให้อีกประตูหนึ่งเล่นไปก่อน
เก้าเก้า
ประตูเก้าเก้าแล้วเหรอ
เก้าเก้าแล้วของกู
เอากล้องมึงล่อมันมาทางประตูกูเปิดประตูให้ไม่ได้นะเนี่ย
มึงมาประตูนี้ได้ไหมล่ะ
มึงไปประตูกล้องได้มึงไปประตูกล้องมึงไปประตูกล้องมึงไปอ้าว
เฮ้ย
ประตูไหน
พลาดเองพลาดเอง
ไอ้พูดผิดพูดผิดกูไอ้กล้องมันสไลด์ไปหาฆาตกรไอ้สัส
เอาสรุปให้กูยังไงเนี่ย
แต่ว่ากูก็จูกได้นานอยู่นะ
ฮะ
กูจูกได้นานอยู่นะมันไปฝั่งมึงอะ โฟกมาช่วยกู โฟกมาช่วยกู เร็ว
ตานเห็นใช่ไหม
ไอ้กล้อง
ๆเห็นแล้ววะ
โอ้ยกูอุตส่าห์ถามว่ามันวางแถบไหม
วาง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 อยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
ตานเห็นใช่ไหม
มันอยู่ไหนไอ้กล้อง
มันอยู่มันอยู่กับกล้องมันทุบมันทุบไม้กระดานมันทุบไม้กระดาน
แฟงบอกไปหน่อย
โอ้อยู่ข้างกูเลยเนี่ยหน้ากูเลย ไปไหนไอ้กล้องมันไปไหนแล้วพูดดิ
มันทุบไม้ก็ดานอยู่เนี่ย
โอ้แล้วกูจะไปหามึงยังไงเนี่ย
กูอยู่ข้างกล้องอ่ะ
มา
เฮ้ยพ่อมึง
โฟกล่อไว้โฟกล่อไว้ เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ไอ้กล้องวิ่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 ง
ประตูนี้ประตูประตูนี้เปิดแล้วไปแล้ว
ไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
บอกให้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 
เร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยกูบอกก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว
ฆาตกรเหยียบแถว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู
ฆาตกรเดียวแถวตัวเองเหรอ
ข้า
เออ
เต็มหน้าเต็มตากูเลย
แล้วขับไอ้สัตว์ ฆาตกรเลยอ่ะ
เออ
กูไปถึงตอนมันเหยียบคัดมันเหยียบแถบ
กูไม่
ที่
ตัวเอง
ไหว
ตันมันต้องใส่เงินอย่างนี้
ไอ้
เดินผ่านหลัง
ในคลิปกูก็มี
เหี้ยเอ
แบบเฉียด้
ยมันเหยียบ
เดินผ่านหลังแบบ
แทง
แถบตัวเองอ่ะ
ใส่เสื้อไปนิดเดียว
แทง
ฆาตกรเหยียบแถบตัวเองกูงงมาก
ฮะ เป็นไงล่ะ
เจ็คปัก
เนี่ย
ผ่านฉลุยแบบว่า
อ๋อ
ทำคนเดียวสี่เครื่องเลยกูไอสัตว์
เออแหมสี่เครื่องกูก็จู้คนเดียวไหมล่ะอีห่า
แหมไอ้กล้องมึงไม่ต้องบอกกูก็จู้กับมึง
กูก็ว่าแล้วทำไมพวกนี้มันจุ้งนานแปลกๆวะ